มีอันนึงที่จะเสริมเพิ่ม
ค่ะ
วันนี้จะเล่าให้ฟังว่าเวลาพูดถึงภาวนาใช่ไหมเคยเล่าให้ฟังว่ามันก็เชื่อมโยงจากที่พูดนี่แหละ
อืม
คนชอบบอกว่าเน้นกันว่าบุญใดไม่เท่าการเจริญภาวนา
อืม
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 ครูบาอาจารย์ก็สอนให้ภาวนา บางคนก็บอกว่าให้ภาวนาให้ภาวนาเป็นบุญสูงสุดแต่ไม่เคยสอนภาวนาเลย
อืม
อ
อืม
ืม
อะไรคือภาวนาแล้วก็พูดอยู่ว่าภาวนาแปลว่า develop
ครับ
แปลว่าพัฒนา
อืม
คุณไปหารากศัพท์บาลีสันสกฤตเอง
อืม
ภาวนาแปลว่าพัฒนาจริงๆนั้นการที่เราไปภาวนา
อืม อืม
ไปวัด ไปหมู่บ้านพราหมณ์ ไปหาครูบาอาจารย์ไปเข้าคอร์สปฏิบัติอะไรก็ตามเราบอกว่าเราไปวิปัสสนาอีกแล้ว
อืม
วิปัสสนาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริง
อืม
การไปภาวนามันต้องมีหลักการไหมในการภาวนา
อืม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วมันจะโอ้จริงเหรอ ไม่แน่ใจอาจจะเคยเล่าให้ฟังก็ได้
อืม
หลักการในการที่เราไปภาวนาต้องมีอยู่3ประการลองเช็คดูว่าจริงหรือเปล่า1ต้องมีเนื้อหาถูกป่ะ
อืม
อืม
ไปทำเพื่อ เนื้อหามันคืออะไร ใช่ไหมเนื้อหาในแง่ของพระเราเรียกว่าปริยัติ
อ่
อืม
ตะกี้เลยถามไงว่าเวลาไปศึกษาปฏิบัติต้องมีปริยัติไหม
า
ไม่ต้องมีไม่ต้องอ่านก็ได้ไม่ต้องอ่านเลยครูบาอาจารย์บอกไม่ต้องอ่านปฏิบัติอย่างเดียว
มี
อืมหลับตาเลย
คุณอย่าลืมนะเวลาครูบาอาจารย์สั่ง นั่งหลับตาไม่ต้องเรียนรู้อะไรทั้งสิ้น ไปหลับตาพุทโธอย่างเดียวนั่นแหละปริยัติ
อืม
อืม
นั่นน่ะฟังคำครูบาอาจารย์มาแล้ว
ก็ทำแค่นี้
เขาเรียกว่าปริยัติ
ปฏิบัติตาม
อืม
เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์บอกไม่ต้องปริยัติเลยตัวเขาเองนั่นแหละเป็นคนบอกให้ปริยัติ
อืม
อืม
ถ้าคำนี้ไม่เข้าใจอ่ะไม่ใช่ครูบาอาจารย์แล้วจบ
อ่
อืม
อืม
า
ปีหน้าแต่แรกละ
อืม
อืม
งั้น
อ๋อ
การที่เราฟัง
อืม
มาถึงมานี่มานี่นั่ง
นั่งขาปล่อยทับขาซ้าย
สวดมนต์บทนี้นะนั่งสมาธิแบบนี้นะเดี๋ยวไปทำงี้นะมาแล้วก็ให้ภาวนาเช่นอาจจะให้อะไรยุบหนอพอง
อืม ครับ
กำหนด
หนอ
อืม
จิตไว้ตรง
พุทโธ
พุทโธ
ก็
อ่า
ลมหายใจเข้าออกนู่นนี่นั่นนั่นแหละปริยัติ
อ่
อืม
อืม
า
ก็บอกให้เราทำแบบนี้แบบนี้ไง
อืมอืมอืม
อ๋อ
แต่ครูบาอาจารย์จะบอกเท่าที่จำเป็นในการที่มาประมาณนี้เท่านั้นเราไม่ได้แบบมา7วันแล้วเอาพระวินัยไปท่อง227ข้อมันไม่ใช่
อืม
ใช่ไหม
เอาตามความเหมาะสม
เพราะฉะนั้นปริยัติต้องมี
อืม
อืม
อย่ามาบอกไม่มีปริยัติไม่จริง
อืม
อืม
ที่ไหนก็มีถูกปะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์สอนปริยัติอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าครูบาอาจารย์ที่สอนย้อนแย้งกับที่ตัวเองสอนบอกไม่เอาปริยัติเลยก็คือมันบอกว่าอย่าเอาคำพูดกูไปทำนะ
อ่า
อืม
ถูกปะ
อืม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ละเพราะฉะนั้นปริยัติ
อืม
อืม
ต้องมี
ครับ
อืม
ข้อที่2เขาเรียกว่า วิธีการ ข้อปฏิบัติในการลงมือทำ
อืม
โอเคไหมมันต้องมี
อืม
อืม
อะไรบ้างอะวิธีการ วิธีการในการลงมือทำ วิธีการในลงมือปฏิบัติมีอะไรบ้างหนึ่งตะกี้พูดไปก็คือการตัดปริโภท
ค่ะ
การตัดความวุ่นวายใจสิ่งที่มันกังวล
อืมว่า
อืม
ห่วงหน่วงเหนี่ยวพุ่งพล่านฟุ้งซ่านเป็นห่วงทั้งหลายแหล่ที่มันอยู่ในนี้มันต้องตัดไง
อืมอืม
อ่า
มันต้องบอกวิธีให้ตัด
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าคุณไม่มีศีลแต่แรก
อืม
คุณไป ลบราค่าฟันใครมาติดหนี้เข้ามาแล้วคุณมาปฏิบัติมันจะมีปริโภทคือมีความพุ่งพล่าน
อ่า
ฟุ้ง
วุ่นวาย
ปริ
วุ่นวายใจ
ใจ
โภทอืม
มันจะทำไม่ได้ไง
อืม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็คือมันจะต้องตัดเรื่องนี้ให้ได้ก่อน
ค่ะ
ถ้าใครไม่สามารถสอน
อืม
อืม
หรือบอกวิธีการให้มันจัดการกับปริโภทคือความวุ่นวายใจได้ คุณสอนไม่เป็นนะ
อืม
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 ใช่ไหมทำไมครูบาอาจารย์สั่งให้ไปเดินจงกรมเดินไปเดินไปเดินเดินเดินไป
อืม
เดินพอเดินมากๆมันเจ็บตีน
อืม
พอมันเจ็บตีนมันมัวแต่วุ่นวายหรือหงุดหงิดว่าให้กูเดินทำไม
อืม
เห็นไหมมันตัดความวุ่นวายใจ
ค่ะ
แทนที่มันจะไปโฟกัสทะเลาะกับเมียอยู่
อืม
มันก็เลยมาโฟกัสกับเท้าที่เจ็บ
อืม
อืม
นี่เป็นเคล็ดลับทำให้ตัดความวุ่นวายใจหรือพุ่งพล่านใจออก
อยู่กับกาย
อ่
ไป
อืม
ค่ะ
า
ดังนั้นถ้าไม่อยากเจ็บเท้า
<laughs> อย่าวุ่นวายใจ
ตัดเอง
ก็รู้ไว้นะ
โอเคไหม
นิวรณ์ห้า
มันวิธีการปฏิบัติสองคือว่าถ้าเวลาคุณไปปฏิบัติที่ไหนอะไรก็ตามคนที่เขาสอนคุณก็ต้องสอนให้หากัลยาณมิตรหรือเข้าหาครูบาอาจารย์คุณต้องมีครูบาอาจารย์ใช่ไหม
อืม อืม
อืม
ไปปฏิบัติไปอยู่กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ไม่ต้องไปยุ่ง ไปจัดการเองเลยไม่ทำอะไรเลย ไม่มีครูพี่เลี้ยงด้วย
อืม
เหวอไหม
เหวอ
ทำอะไรไม่เป็นแน่นอน
ไปแล้วแบบ ยังไงวะ
มาทำตัวไม่ถูก
ใช่แล้วมันต้องทำอะไรวะ
เคว้งเลยเคว้งคว้าง
เอาไปเรียนเองเรียนอะไรอ่ะ
อ่า
อืม
อย่างนี้ไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ก็ได้ไหม
ใช่งั้นอยู่บ้านก็ได้
อยู่บ้านอ่านพระไตรปิฎก
เออเออ
ครูบาอาจจะไม่ว่างเพราะว่าอาจจะแบบว่าเยอะมากใช่ไหมก็ต้องแบบ
ครับ
มี
มีระบบ
มีเวล
พี่เลี้
ระเบียบ
า
ยง
มีพี่เลี้ยงมี
อืมมีคนคอยแนะนำ
รุ่นพี่รุ่นน้องแนะนำ
อืม
ก็ว่ากันไปเพราะนั้นมันต้องมีคนที่เป็นครูบาอาจารย์
อืม
มีกัลยาณมิตร
อืม
อืม
สร้างกัลยาณมิตรให้ได้และข้อสุดท้ายที่จำเป็นต้องมีเวลาไปปฏิบัติวิธีการปฏิบัติคือต้องมีสถานที่ที่เหมาะสม
อ่า
เขาเรียกว่าเหมาะและเอื้อต่อการปฏิบัติเรียกว่ามีสัปปายะ
ปายะ
อืม
ซึ่งสถานที่ที่จะเป็นสัปปายะได้ต้องเกิดมาจากรากฐานที่เป็นรมณียะ
อืม
ซึ่งเราเพิ่งคุยแล้วมีคลิปในอะไรวะสักอย่าง
งมงาย
ที่หมู่บ้านพราม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
รมณียสถานคือสถานที่ที่มันเหมาะสมด้วยสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศผู้คน
อืม
อย่างเงี้ยเหมาะสมพอมันเหมาะสมปุ๊บมีความเป็นสัปปายะที่เหมาะกับการ สงบ
ปฏิบัติธรรม
อืม
รวบรวมจิตใจอะไรก็ว่าไปหมดมันต้องมีสถานที่ที่เป็นสัปปายะด้วย
ครับอืม
โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อแรกคือต้องสอนวิธีในการตัดปริโภทความวุ่นวายใจอะไรต่างๆออกไป
อืม
ซึ่ง สัมพันธ์กับข้อสุดท้ายที่จะบอก เมื่อกี้บอกว่าข้อแรกคือต้องมีเนื้อหามีปริยัติใช่ไหมข้อสองมีวิธีการปฏิบัติใช่ไหม
ครับ
อืม
ข้อที่สามต้องมีพิธีกรรม
อ่า
เน้น เพราะ ประโยชน์ของพิธีกรรมอย่างหนึ่ง
อืม
เอาไว้ตัดปริโภท
อื
อืม
ม
การที่มีพิธีกรรมต่างๆมันเอาไว้ตัดความวุ่นวายใจเช่น
อืม
โกนหัว
อืม
การที่มันวุ่นวายทรงผมเนี่ยเสยนั่นแหละเสยแหละ
อ่า
มันวุ่นวายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมโกนหัวเป็นพิธีกรรมไหม
อืม
เป็น
เป็นค่ะ
เป็นทั้งวัฒนธรรมเป็นทั้งวินัย
เออ
เป็นทั้ง
อืม
แล้วก็เป็นพิธีกรรมด้วย
วินัยเป็นทั้งพิธีกรรม
อืม
อืม
อย่างเงี้ยมันตัดความวุ่นวายใจออกไปได้
อืม
การที่เราแบบน้อมจิตน้อมใจที่แบบอ่ะยกมือไหว้กราบ
อืม
เป็น วัฒนธรรมตามที่เขาบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
มันเป็นการตัดความวุ่นวายใจ
อืม
อืม
ให้เรามาอยู่ตรงนี้
เข้าใจไหม
ก็คือเข้าใจ
อืม
การเขาเรียกว่าบางอย่างเช่นพิธีการสมาทานศีล
อ่
ค่ะ
อืม
า
สมาทานศีลกันแบบว่ารู้ว่าศีลเป็นอะไรยังไงมันเป็นพิธีการมันเป็นพิธีกรรม
อืมอืม ครับ
อืม
แต่มันเป็นการตัดความวุ่นวายใจหรือเป็นการทบทวน
อืม
ใช่ไหมว่าอ้าวเฮ้ยมานี่มาทบทวนหน่อย
อืม
อ่
อืม
คุณกำลังจะบวชใช่ไหมคุณจะมาปฏิบัติธรรมใช่ไหม
า
จะบอกพิธีการไม่สำคัญมันก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยพิธีการแบบนี้เพื่ออะไรวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
อืมอืม มีวัตถุประสงค์อืม
ใช่ถ้าเราเข้าใจเนื้อหาสาระของมันเราจะอ๋อพิธีการสำคัญเว้ย
อืม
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 ทบทวนนี้อ่านในศีล5ข้อมีอะไรบ้าง
อืม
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 พิธีกรรมไง
ครับ
อืม
ทำไมก็ต้องทำ
เป็นสะพาน
ทำไมต้องกราบไหว้พระพุทธรูป
อืม
อ่า
พิธีกรรม ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้น พระพุทธเจ้าอยู่นั้นไม่ใช่แต่เป็นเครื่องระลึก
อืม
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 เพื่อเราเห็นถึงพระพุทธคุณ9ประการของพระพุทธองค์
ครับ
อืม
เห็นแล้วน้อมระลึกได้ว่าเฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
อืม
นอบน้อมต่อคนนี้เฮ้ยคนนี้คืออะไรวะเฮ้ยคนนี้สอนอะไรเราวะเฮ้ยคนนี้ให้คุณประโยชน์อะไรเราบ้าง
อืม
เป็นการระลึกถึง
อืม
ไม่ได้บอกว่าเขามาลอยตรงนี้ไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่อืม
ทุกอย่างที่เป็นเครื่องมือที่เป็นวัตถุอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องไร้สาระ
ไม่มีความหมายหมดนะ
มีความหมายแต่เราระลึกถึงว่าเอ้ย
อืม
เห็นหน้าอย่างเงี้ย
อืม
หลวงพ่อลงกฎเอ้ยวันนี้กดดอกจัน4 9 4 3 3หรือยังอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เห็นไหมมันเครื่องระลึกได้เป็นเครื่องเตือนใจได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่เรามีพิธีกรรมต่างๆเพื่อเป็นการทำให้ตัดปริโภทและเป็นการทำให้ศีลบริสุทธิ์ในช่วงเวลานั้น
อ่
อืม
เพราะการกระทำนั้นเนี่ยสุจริต
า ครับ
ถูกป่ะ สำรวจกายสำรวจใจได้ในการทำพิธีการพิธีกรรมต่างๆคือบางอย่างมันก็ไร้สาระก็พูดจริง
อืม
แต่ว่าในบรรดาที่เรื่องไร้สาระหรือประโยชน์มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเราสามารถหาปัญญาจากเรื่องนั้นได้นะ
ประโยชน์อืม อืม
บางทีมันก็จำเป็นต้องทำเพราะเช่นพ่อแม่ทำแล้วบอกให้เราทำ
อืม
จะไปค้านพ่อกับแม่บอกไม่มันไม่มีประโยชน์มาไร้สาระมันไม่มีความหมาย ทำไมคุณทำให้พ่อกับแม่สบายใจ
อ่า
และค่อยๆพูดคุยหรือบอกกล่าว
อธิบาย
ไม่ได้หรอ
อืม
อืม
ทำไมต้องไม่ค้านหัวชนฝาด้วยเพื่ออะไร
มันมีวิธีรับมือหลายแบบมาก
ว่าเราก็จะรู้ว่าอ๋อการที่ปู่ย่าตายายเขาทำแบบนี้มาเป็นรากเหง้าวัฒนธรรมประเพณีอ๋อความหมายมันคืออย่างนี้นี่เองเขาทำมีความหมายอันเนี้ยเกิดปัญญา
อืม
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 บางอย่างศึกษาแล้วไม่มีปัญญาคือไม่ได้เรื่องอะไรก็เกิดปัญญาไงว่าสิ่งเนี้ยไม่ดี
ไม่ใช่อืม
อืม
อืม
ใช่ไหมการ
ก็จะไม่ไปหามันอีก
ไหว้ด้วยอะไรนะแบบของคาวนู่นนี่นั่นหัวหมูเงี้ย
อ่า
อ่ะปัญญามันคืออะไรสมมติบอกว่าพิธีกรรมในการเอาหัวหมูไปไหว้ ปัญญาคืออะไรวะ มันคืออะไร
อืม
คิดแบบเร็วๆเนี่ยคิดแบบหาไม่รู้ประวัติศาสตร์ข้อมูล
เอาเร็ว
มันดูไม่ได้ว่ะมันดูฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วย
อืมอืม
ๆอืม
อ๋อเราก็รู้แล้วเห็นไหมเกิดปัญญาแล้วว่าสิ่งเนี้ยไม่ทำก็ไม่เป็นไรนี่หว่า
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ทำไปแล้วต้องแบบตัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเพื่อเอามาไหว้แล้วก็ไม่ได้กินนี่หว่า
อืม
อืม
เห็นไหมเกิดปัญญาละ ว่ะไม่จำเป็น
อืม
ถ้าอยากไหว้อะไรที่มันดูเป็นชิ้นเป็นอันอะไรดีนอ อย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
ก็ หาความหมายหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นการจัดการทำพิธีกรรมต่างๆก็เกิดประโยชน์ได้ตัดปริโภทได้เกิดศีลบริสุทธิ์ในช่วงเวลานั้นได้ด้วยเกิดปัญญาได้เช่นเดียวกันเป็นการรวมกันในการทำสมัครสมานสามัคคีเช่นกฐินก็ได้
อืม อืม สิ่งบริสุทธิ์ในช่วง อืม อ่
ค่ะ
เห็นไหม
า
สามัคคีกันร่วมมือกันอะไรเงี้ยเกิดความเชื่อมโยงกันเกิดความเข้าอกเข้าใจสมัครสมานกันทำเรื่องราวต่างๆเรื่องเดียวกันเจตนาเดียวกัน ทำให้เป็นชุมชนขึ้นมา
อืม
ก็ได้
อ่า
<sighs> จบ
จบ
ครบถ้วนกระบวนความ